กลับสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร ที่ใช้ submerse ในการ ดูดน้ำเข้านานะครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ พฤษภา64นะครับ นี่พามาดู submerse นะครับยี่ห้อ Storm นะครับ นี่เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ นี่กล่อง control มันนะฮะ มาตรฐานนี้ใกล้เคียงกับแฟรงกินเลยเป็นกล่องเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็น นะครับขนาด3แรงนะครับ3แรงนะครับ9ใบพัดนะครับ3แรง9ใบพัดนะครับ ใช้ไฟ220นะครับถึง240นะครับ3แรง9ใบพัดออก2นิ้วนะครับเอามาหย่อนในบ่อ4นะครับซึ่ง อันนี้ลูกค้าเขา เจาะไว้ อยู่ที่13รองนะครับน้ำไม่ขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เลย พาไปซื้อแล้วก็เอามาหย่อนนะครับ หย่อนไปแล้วนะครับ หย่อนไปแล้ว ทั้งหมด5ท่อนนะครับ เมื่อวานนี้ รีบนะเมื่อวานนี้รีบเลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูว่าตัว submerse เป็นยังไงนะครับยาวก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับบ่อ4นะครับ อันนี้กินกระแสไฟอยู่ที่ 15.6 15.6 15.7 นะครับค่อนข้างที่จะกิน กว่ายี่ห้อเคนนะครับ เนี่ยฮะ เคนมันกินอยู่ประมาณ14แอมป์นะครับ เคนก็คือ3แรง9ใบพัดเหมือนกันนะครับราคาของเคนนี่อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 8,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำกัน ส่วนยี่ห้อสตอมตัวนี้นี่ราคาอยู่ที่ดูมิเตอร์ที่หมุนนะครับ นี่มิเตอร์5แอมป์นะครับมิเตอร์เกษตรนะครับ5แอมป์ ดูน้ำที่ออกนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่บ่อ4นะครับ13รองนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ตอนเย็นผมมาหย่อนก็รีบด้วยแหละแล้วก็ว่าจะถ่ายแต่ว่าลืมฮะ เพราะว่ามันต้องไป ต่ออีกบ่อหนึ่งที่เป็น2 นิ้วครึ่ง ดูน้ำที่ออก20 ไร่นะครับ1 2 3 4นะครับ20 ไร่นะครับ20 ไร่ มีบ่อ ที่เจาะแล้วหน้า4นะครับ ใช้ปั๊มวิทย์อยู่แล้วก็มันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะ หา submerse นะครับมาลง นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อสตอมนะครับอันนี้เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ น่าจะมาทางเดียวกับแฟรงกินนะครับ ราคาซื้อมาในราคา 9,800 บาทนะครับ ซึ่งทำไมผมเอายี่ห้อนี้มาเพราะว่าเคน3แรง2นิ้วมันหมดขาดตลาดไปแล้วนะครับ แถวบ้านผมเขา ไปเอามาแปลงกันเยอะ นะครับ ซึ่งก็ หมดนะครับขาดตลาดก็มียี่ห้อนี้ซึ่งตัวสุดท้ายด้วยครับตัวนี้ ในร้านนะที่มีนะครับเป็นยี่ห้อสตอม3แรง9ใบพัด2นิ้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็20ไร่อันนี้เขาเริ่มไปวิทย์เมื่อวานนี้ก็ ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็ ถึงคันนาตรงนี้นะฮะก็คือน้ำขึ้นถึงนู่นแล้วนะครับซึ่งก็ ดีกว่า2แรง2นิ้วเยอะนะฮะ2แรง2นิ้วนี่ถ้าเป็นยี่ห้อเคนก็ หรือยี่ห้อฟ็อกก็กินอยู่ประมาณ10แอมป์ครึ่งนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อเคนก็3แรง2นิ้ว9ใบพัดก็กินอยู่ประมาณ14แอมป์นะครับถ้ายี่ห้อสตอมตัวนี้ก็คือ3แรง2นิ้ว9ใบพัด กินอยู่ที่ 15.6 15.7 แอมป์นะครับ ก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่จะเอา ไปลงบ่อหน้า4นะครับ ที่เรามีนะครับอันนี้ผมหย่อนไป5ท่อนนะครับ ถ้าน้ำดีๆก็ไม่ต้องถึง5ท่อนก็ได้ถ้า4ท่อนก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เป็น เพียงเท่านี้นะเอาลืมบอกไป อันนี้น้ำในเลเบลที่มันเขียนไว้ข้างตัวมันนะฮะมันบอกว่าหย่อนไปที่19เมตรเนี่ยมันได้350ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็ มันก็19เมตร320นี่ก็ใกล้เคียงกับ ซับเมิร์สที่เป็น3แรง3นิ้ว2ใบพัดนะฮะ3แรง3นิ้ว2ใบพัดนี่มันบอกว่า ได้หย่อนที่ลึกๆเนี่ยที่20เมตรเนี่ย มันก็ได้น้ำแค่200กว่ายังไม่ถึง300ด้วยซ้ำนะครับแต่มันออกหน้า3นะฮะ แต่อันนี้หน้า2ก็จริงแต่ว่ามันบอกไว้ว่า19เมตรได้350นะครับ พอเป็นแนวทางครับผมคลิปนี้ พอเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ